เวลารถโหลดนะครับ มันก็เอานี้ลงเยอะไม่ได้ มันก็จะโดนพื้นนะครับ มันก็จะลากกับพื้นนะครับ เวลาถอยมันก็จะชนกับพื้น เพราะฉะนั้น สวัสดีครับ นี่กว่าจะมาเป็นท่อหน้าเพลานะครับ ว่ามันทำยังไงและขั้นตอนเป็นมายังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเอาท่อนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ การที่จะทำให้แบบสวมได้ครับทีนี้ให้สวมกับท่อเราได้ เราก็ต้องบาน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นใช้ตัวบาน ตัวบานนี้ประมาณ1,000 บาทนะครับ สั่งร้านเองนะครับ ทีนี้การที่เราจะบานเลสเนี่ยเราก็ต้องเอาเศษตัวนี้ออกนะเศษด้านในนี่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเศษด้านในออกนะครับ เศษตัวนี้มันจะไปกินตัวบานนะครับนะฮะเป็นรอยเป็นรอยอยู่นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้จะเห็นได้ชัด อันนี้เป็น2 นิ้ว2 นิ้วไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ อันดับแรกเราขูดออก นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปบานกับแท่นอัดนะครับ แท่นอัดก็เป็นตัวนี้นะครับ แท่นอัดอัดได้ทุกอย่างนะครับ นี่ อันนี้30 ตันนะครับ สบายสบายเดี๋ยวผมทำให้ดูเรียวๆเลยตัวนี้ เครื่องตัวนี้ราคา15,000นะครับ ถ้าเป็นพวก แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เป็นมอเตอร์เขาแพงนะครับ ระยะนะครับ อันนี้ก็ได้อันหนึ่งได้อันหนึ่งครับ แล้วก็ไปตัดนะครับ ตัดแล้วก็อย่าลืมใส่หัวบ้าน ให้เรียบร้อย หลังจากที่ตัดและเก็บงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่า จะทำข้องอเนี่ยกี่องศา ผมบอกได้เลยว่ารถที่นี่ ที่ชลบุรีหารถที่ค่า standard ยากนะครับ ถ้าทั่วไปลงหน้าเพลาก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยเวลารถโหลดนะครับ มันก็เอานี้ลงเยอะไม่ได้ มันก็จะโดนพื้นนะครับ มันก็จะลากกับพื้นนะครับ เวลาถอยมันก็จะชนกับพื้น เพราะฉะนั้นองศานะครับ เราก็จะทำให้มัน ไม่เยอะนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงจะแตกต่างกันนะฮะ ไม่รู้ นะครับ แตกต่างกันไหมครับ องศาจะแตกต่างกันนะครับ นี่เอาไว้ใส่รถเตี้ยนะครับ พอได้แล้วก็ไปเชื่อมกันนะครับ ก็แต้มไว้ก่อนครับ สำหรับใครที่อยากเชื่อมอาร์กอนเป็นนะครับ อยากให้ผมสอนก็ แวะมาได้ครับ เผื่อเอาไว้เป็นข้อมูล เชื่อมถ้าเราเชื่อมเป็นนะครับ เวลาไปสมัครงานนะครับ เขาก็จะถามว่าคุณมีความสามารถพิเศษอะไร เราก็จะตอบเขาได้ว่าผมเชื่อมอาร์กอนได้ครับ ค่าแรงเราจะเรียกค่าแรงได้อยู่ มาดัดหูกันนะครับ หูเกลียวสปริงนะครับ กว่าจะได้แต่ละขั้นตอนนะครับ บางที่เขาก็มีขายนะครับ ใน Lazada เขาก็มีขายนะครับ ชุดละคู่ละ 10 บาท 5 บาทก็มีนะครับ แต่อันนี้เราก็จะดัดเอาครับ อาจจะไม่สวยนะครับ ตอนแรกก็ดัดให้มันเป็นตัว U ก่อนนะครับ นี่แบบเราก็สร้างขึ้นมา พอดัดเป็นตัว U ปุ๊บก็จะดัดขานะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เอา กระเด็น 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 นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปแต้มใส่ขามัน โอเค เรียบร้อยครับผม สวยงามพระราม 8 นะครับ โอเคครับ 300 บาทครับผม ใครสนใจทักเข้ามา